กว่าจะมาเป็นน้ำยำสูตรสำเร็จ ก่อนอื่นก็ต้องไปทำน้ำตาลเคี่ยวก่อนนะคะ ทำน้ำตาลเคี่ยว เพื่อที่จะมาผสมเป็นน้ำยำ และนำมายำไก่แซ่บ เป็นสูตรเด็ดของข้าวมันไก่หน้ามอ หน้าตาน่าทานแบบนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องข้าวมันไก่หน้ามออีกเช่นเคยนะคะ สำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำเพื่อนๆทำน้ำตาลเคี่ยวนะคะ ไว้ทำเป็นส่วนผสมของน้ำยำไก่แซ่บนะคะ น้ำตาลเคี่ยวนี้ เราก็จะมีส่วนผสม อะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะคะ แล้ว เคี่ยวแล้วเอาไปทำอะไรได้บ้างนะคะ ก็คือเอาไปทำเป็นส่วนผสมของน้ำยำไก่แซ่บนะคะ ส่วนวิธีการทำน้ำยำไก่แซ่บนั้น เราได้ลงคลิปไปแล้วก่อนหน้านี้นะคะ เพื่อนๆก็ลองไปไล่ดูนะ วันนี้เราก็จะมาแนะนำวิธีการเคี่ยวน้ำตาลนะคะ เคี่ยวน้ำตาลเคี่ยว เพื่อที่จะเป็นส่วนผสมของ น้ำยำไก่แซ่บมีอะไรบ้างนะคะ มีขั้นตอนและวิธีการทำแบบไหนไปดูกันเลยค่ะ และนี่ก็คือส่วนผสมต่างๆนะคะ ที่เราเตรียมไว้สำหรับทำ น้ำตาลเคี่ยวในวันนี้นะคะ ก็เริ่มจากน้ำตาลปี๊บนะคะ น้ำตาลปี๊บนี้เราใช้น้ำตาลปี๊บอย่างดีเลยนะคะ เราใช้ทั้งหมด 2,400 กรัมนะคะ ตามด้วยน้ำเปล่านะคะ น้ำเปล่าสะอาดนี้เราก็จะใช้ประมาณ 750 ml นะคะ แล้วก็เกลือค่ะ เกลือนี้เราใช้เกลือไอโอดีนนะคะจำนวนประมาณ 14 กรัมค่ะ แล้วก็ตามด้วย น้ำปลานะคะ เราใช้น้ำปลาอย่างดีนะคะ น้ำปลาทิพรสก็ 50 กรัมนะคะ ตามด้วย น้ำมะขามเปียกนะคะ น้ำมะขามเปียกนี้เราก็จะ มีสูตรนะคะ แล้วก็ มีสูตรมีเทคนิคในการต้มกับน้ำนะคะ ก็จะมีขั้นตอนและวิธีการต้มเหมือนกันนะคะ เดี๋ยววันหลังจะมาบอกนะคะ เทคนิคและวิธีการต้มน้ำมะขามเปียกนะคะ เพื่อที่จะใส่ใน น้ำตาลเคี่ยว หรือถ้าใครไม่สะดวกที่จะไปต้มปั่นเองนะคะ เคี่ยวเองก็ให้ซื้อเป็นน้ำมะขามเปียกในแมคโครได้นะคะ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ ก็ใช้ปริมาณ 250 ml นะคะ น้ำมะขามเปียกนะ หลังจากที่เราเตรียมวัตถุดิบต่างๆไว้พร้อมแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำส่วนผสมต่างๆไปเทรวมกันในภาชนะหรือหม้อที่เราเตรียมไว้นะคะ เพื่อที่จะนำไปเคี่ยวไฟค่ะ ก็เริ่มจากน้ำตาลปี๊บนะคะ เราก็จะเอาน้ำตาลปี๊บใส่ลงไปในหม้อก่อนเลยนะ แล้วก็ตามด้วยน้ำมะขามเปียกค่ะ เดี๋ยววันหลังจะมาบอกสูตรนะคะ วิธีการ ต้มน้ำมะขามเปียกนะคะ ว่ามีขั้นตอนวิธีการทำแบบไหนนะคะ พอใส่น้ำมะขามเปียกเสร็จแล้วเราก็ตามด้วยน้ำเปล่าเลยนะคะ เกลือค่ะ ตามด้วยน้ำปลานะคะ พอเราเทส่วนผสมต่างๆลงในหม้อแบบนี้แล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำไปตั้งไฟเลยนะคะ เราจะใช้ไฟประมาณนี้นะคะ ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำตาลปี๊บของเราจะละลายนะคะ นี่ค่ะ ระหว่างนี้เราก็จะคอยคนหม้ออยู่เรื่อยๆนะคะ อย่าปล่อยให้น้ำตาลไหม้ติดก้นหม้อนะ เพราะถ้าน้ำตาลไหม้ก็จะมีกลิ่นเหม็นไหม้นะคะ ก็ต้องทิ้งไปทั้งหม้อเลยนะ ไม่สามารถที่จะนำมาทำได้นะคะ เพราะว่าถ้าเรานำไปทำเป็นส่วนผสมของน้ำยำไก่แซ่บ มันก็จะมีกลิ่นไหม้ของน้ำตาลนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็พยายามคนอย่าให้น้ำตาลไหม้ติดก้นหม้อนะคะ เราเคี่ยวน้ำตาลปี๊บมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ ตอนนี้น้ำตาลปี๊บก็ละลายหมดแล้ว แล้วหม้อก็เริ่มเดือดนะคะ พอหม้อเริ่มเดือดแบบนี้นะคะ เพื่อนๆจับเวลาไปเลยนะ จับเวลาไป4นาทีนะคะ พอครบ4นาทีก็ปิดแก๊สเลยนะคะ จับเวลาไปเลยค่ะ ระหว่างที่เราเคี่ยวน้ำตาลอยู่นี้ เราก็จะใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนเคี่ยวอยู่ตลอดเวลานะคะ ใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะคะ แล้วก็พอครบ4นาทีที่เรากำหนดไว้นะคะ เราก็ ปิดแก๊สเลยนะคะ ตอนนี้ก็ครบ4นาทีแล้วนะคะ พอครบ4นาทีแล้วเราก็ปิดแก๊สเลยนะคะ เหตุผลที่เราต้องเคี่ยวแบบนี้นะคะ ก็เพื่อที่จะได้ยืดอายุของน้ำตาลเคี่ยวของเรานะคะ ให้อยู่ได้นานมากยิ่งขึ้นนะคะ ยืดอายุการใช้งานได้นานมากยิ่งขึ้นนะคะ สามารถเก็บรักษาไว้ได้นานเป็นเดือนเลยนะคะ ถึงจะอยู่นอกตู้เย็นก็สามารถเก็บได้นานนะคะ และนี่ก็คือขั้นตอนการทำน้ำตาลเคี่ยวนะคะ สูตรของข้าวมันไก่หน้ามอ เพื่อที่จะนำไปทำเป็นส่วนผสมของน้ำยำไก่แซ่บนะคะ มีขั้นตอนและวิธีการทำดังที่ได้บอกไปเมื่อกี้นะคะ ส่วนวิธีการผสมน้ำยำไก่แซ่บเราได้ลงคลิปไปแล้วก่อนหน้านี้เพื่อนๆก็ลองไปไล่ดูได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้คงต้องบอกลาเพื่อนๆไปเพียงเท่านี้ก่อน หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อติดตามรับชมคลิปใหม่ๆกับช่องข้าวมันไก่หน้ามอด้วยนะคะ รวมถึงคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ